เราสามารถสร้างรายได้กับ TikTok ได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ออกตัวก่อนเลยว่าเราไม่ใช่กูรูโซเชียลไม่ใช่กูรู TikTok อะไรทั้งนั้นนะ เราไม่ใช่แบบผู้เชี่ยวชาญเรื่อง TikTok นะ แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะมาบอกว่า TikTok เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะจ๊ะ ก็คือเราก่อนที่เราจะมาทำคลิปนี้เนี่ยเราได้ศึกษาดูจาก YouTube จาก Google แล้วก็จากกูรูหลายๆท่านนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคลิปนี้มีการผิดพลาดหรืออธิบายมั่วซั่วอะไรเนี่ยก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะมาบอกว่า TikTok เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่า บอกก่อนเลยว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอที่เหมือนกับ YouTube แต่มันแตกต่างกันที่ว่า YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอยาว เป็นแพลตฟอร์มที่แบบวิดีโอสาระวิดีโอที่แบบยาวใช่ไหม แต่ TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น สั้นประมาณ 1 นาทีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มันแตกต่างกันอย่างไร ทำไมคนถึงชอบดู TikTok มากกว่า YouTube อันนี้มันเป็นเหตุผลง่ายมาก เพราะว่า TikTok มันเป็นวิดีโอสั้นใช่ไหม มันกระชับ ก็คือคนที่ไปดู TikTok เนี่ยเขาอยากรู้เรื่องอะไร เขาได้รู้เร็ว สมมุติเขาอยากรู้ว่า TikTok สามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่า เขาก็จะพูดว่าสร้างรายได้ได้เลยหรือไม่ได้อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยคนที่เขาเสพ TikTok เนี่ยเขาเนี่ยอยากได้สิ่งที่แบบ มันอันนั้นอยากได้แบบความรวดเร็ว อยากได้ความแบบสะดวกไม่ต้องมาอธิบายยืดเยื้อเหมือน YouTube ไงถ้าสำหรับใครที่ทำคลิปใน TikTok ถือว่าแบบดีเขาเนี่ยก็จะมีตัวตนอยู่ใน TikTok นะ ดังนั้นเนี่ย TikTok เนี่ย บอกง่ายๆเลย TikTok เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นนะจ๊ะ ส่วน YouTube เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอยาว อันนี้หลายๆคนคือแบบ สงสัยกันมากเลยว่า TikTok มันดียังไง ทำไมเราถึงต้องไปติด TikTok มากกว่า YouTube คุณลองสังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเล่น TikTok กันเกือบ 80% ส่วน YouTube อ่ะเอาไว้ดูคลายเครียดเอาไว้ดูแบบสาระโดยตรงใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบเล่น TikTok ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่น TikTok เพื่ออะไร เพื่อความบันเทิง เพื่อสาระที่มันแบบไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะคือพูดมาจบๆอ่ะเหมือนเราจะพูดว่า1บวก1ได้เท่าไหร่ TikTok เขาก็จะบอกว่า1บวก1เท่ากับ2คือแบบจบไม่ต้องมาอธิบายแบบเยื้อยาว แต่ถ้าเขาอยากรู้อะไรละเอียดอะไรเขาก็จะไปตามคุณต่อใน YouTube ใน Facebook ใน IG อะไรของคุณแต่ละอย่างนะ TikTok มันมีข้อดีและข้อเสียของมันนะ ข้อดีของ TikTok เนี่ยก็คือสะดวกรวดเร็วเข้าใจง่ายเลยสำหรับใครที่ทำ TikTok อยู่ประจำเนี่ยถ้าคุณทำเกี่ยวกับcover คุณก็ต้อง cover แบบ แบบอินเดอร์อินแบบถึงคนจะมาติดตามคุณอะสมมุติคุณจะแบบ cover อะไรอะ cover เพลง cover แบบเสียงเด็กเสียงผู้ใหญ่อะไรของคุณเนี่ย ดังนั้นเนี่ย TikTok มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากสร้างรายได้ อยากสร้างตัวตนบนออนไลน์ การสร้างตัวตนบนออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถือว่าดีไหม มันเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบต้องสร้างตัวตน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการทำ YouTube แต่ไม่ปังสักที ต้องการทำเพจ Facebook แต่ก็ไม่ปังสักที เพราะอะไรล่ะ เพราะคุณยังไม่มีตัวตนอยู่ในบนโซเชียลมีเดีย คุณยังไม่มีตัวตนอยู่ในแพลตฟอร์มของวิดีโอ ดังนั้นเนี่ย TikTok ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับครีเอเตอร์วิดีโอคนใหม่ๆ ดังนั้น TikTok เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่สำหรับคนที่เพิ่งสร้างตัวตนบนออนไลน์แบบมือใหม่ๆ เขาก็จะไปทำใน TikTok เพราะว่า TikTok เนี่ยมันกระชับมันเข้าถึงเนื้อหาง่ายกว่า YouTube คนส่วนใหญ่ก็เลยชอบไปเล่น TikTok กัน เพราะว่ามันไม่ต้องมีอะไรมากก็คือเล่นก็คือเล่น เต้นก็คือเต้น เต้นแบบรวดเร็วไม่ต้องแบบยาวยืดยาวอะไรประมาณนี้ดังนั้น TikTok ก็ถือว่าเป็นทางเลือกดีสำหรับคนที่กำลังสร้างตัวตนบน YouTube เลยครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราจะมาเข้าเนื้อหาของเราดีกว่าว่า เราสามารถสร้างรายได้กับ TikTok ได้หรือไม่ อันนี้พูดแบบตรงประเด็นกระชับแล้วก็ไม่ยืดยาวเลยนะ ก็คือ เราไม่สามารถสร้างรายได้กับ TikTok ได้ แต่เราสามารถนำแพลตฟอร์ม TikTok นี้มาสร้างรายได้ได้ เอาแล้วเราจะมาสร้างรายได้ได้อย่างไรอ่ะ สมมุติคุณมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอะสมมติคุณมีผลิตภัณฑ์น้ำหอมตัวหนึ่ง เป็นน้ำหอมที่คุณขายออนไลน์ แต่คุณโพสต์ที่ Facebook แล้วมันไม่ปังไม่มีคนสักที คุณก็เลยมาเล่น TikTok อะสมมุติคุณมาเล่น TikTok ว่า น้ำหอมตัวนี้มีสมุนไพรช่วยบำรุงรักษาหอมยาว 7 ชั่วโมง ถ้าสมมติคุณแบบมี acting มีความแบบ over acting อะไรประมาณนี้ทำให้คุณแบบ มันจะทำให้คนที่เขาเสพ TikTok เขาดู TikTok เนี่ย มันจะทำให้คนที่เสพ TikTok เนี่ยชอบคุณ เมื่อเขาชอบคุณเขาก็จะเข้าไปตามที่ Facebook และนำไปซื้อและไปซื้อสินค้าของคุณ เป็นไง เราสามารถใช้แพลตฟอร์ม TikTok หารายได้ได้ สมมุติใครที่มีความสามารถในด้านมายากล เราก็เอาความสามารถของในด้านมายากลของเราเนี่ยมาเผยแพร่ให้ชาว TikTok รู้ เมื่อเราเผยแพร่ชาว TikTok รู้ ชาว TikTok อึ้ง แล้วเผลอๆมีคนมาจ้างงานคุณให้คุณไปแสดงมายากลที่นั่น ที่นี่ที่นู่น กลายเป็นรายได้ส่วนหนึ่งเลยอะสมมุติใครที่มีความสามารถในด้านเต้น เต้น cover อะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะได้รายได้จากการเต้น หรือว่ามีคนไปจ้างคุณมาเต้นก็ได้ เป็นไง คือมันไม่ต้องอะไรมากมายแค่ TikTok คุณก็สามารถ มีรายได้ได้เพียงแค่คุณเปิดเผยความสามารถของคุณให้หมด คุณมีความสามารถอะไรใส่เต็มที่ใส่ TikTok ให้เต็มที่ คุณมีความสามารถในด้านถ่ายวิดีโอ คุณก็มาสอนถ่ายวิดีโอที่ TikTok เพราะมันสั้นกระชับไม่ต้องยืนยาว และเผลอๆคุณอาจจะได้รายได้จากการค่าสปอนเซอร์ สมมติคุณรีวิวแบบรีวิวเก่งมากรีวิวทุกอย่างได้ สมมติเรารีวิวหวีหวีนี้สวยหวีสวยหวีดีหวีมีคุณภาพ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดจุดๆๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเมื่อมีคนเหมือนมีคนที่แบบขายสินค้ามาดู แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยรีวิวดีจังเลย มีคนกดใจเยอะจังเลย เขาก็อาจจะจ้างคุณมาทำคลิปวิดีโอรีวิวสินค้าเขา เมื่อเขาจ้างคุณมารีวิวสินค้าของเขา คุณก็จะได้รับค่าสปอนเซอร์ ได้รับค่าอะไรค่างานอะไรต่างๆ เผลอๆคุณอาจจะได้งานรีวิวเป็นบล็อกเกอร์เลยก็ได้ เป็นไงเราสามารถสร้าง รายได้จาก TikTok ได้ในทางอื่น ก็คือมันจะไม่เหมือน YouTube ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันดีกว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น ส่วน YouTube เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอยาว ถ้าคุณอยากได้รายได้จาก YouTube คุณจะต้องมีคนดู 1,000 ชั่วโมง เอ้ย 1,000 ผู้ติดตาม แล้วก็มีคนดู 4,000 ชั่วโมงใช่ไหม ถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ แล้วกว่าจะเปิดสร้างรายได้ได้อีก เราก็ต้องทำคลิปวิดีโอ เพราะการทำคลิปวิดีโอเนี่ย มันจะทำให้เรามีรายได้ใช่ไหม ส่วน TikTok ไม่ใช่นะ คุณทำคลิป คุณก็ทำคลิปไป คุณทำคลิปก็คือไม่ได้รายได้อะ TikTok อะคือทำคลิปแล้วไม่ได้รายได้ แต่เราสามารถได้รายได้จากทางอื่น ได้รายได้จากทางอื่นไหน เราก็พูดไปตะกี้หมดแล้วนะ ก็คือได้ทั้งการรับงานทำงานสปอนเซอร์ รับรีวิวอะไรประมาณนี้นะ ดังนั้นเนี่ย TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ แต่เราไม่สามารถสร้างรายได้กับ TikTok ได้ ไม่งงกันนะ อ่ะ ไม่งงกัน ก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ย อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ TikTok นะ อย่าลืมนะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เราจะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยจะขอบคุณที่รับชมมาจนจบ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ถ้าคลิปนี้ยังไม่ละเอียดพอเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาบอกให้ละเอียดยิบยับเลยครับ